โอ้นี่มาเจอแล้ว ขนมตลาดนัด คุณลุงมาอีกแล้วครับคุณลุงคาวบอยนะนี่วันนี้มาเจอที่เดิมนะกลับมาที่เดิม นี่แกกำลังจัดร้านเลย ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลยด้วยซ้ำไป
เข้าไปข้างในฮะ
สักครู่เขาจะเข้าไปนะนี่ข้าวเหนียวดำ โอ้ข้าวเหนียวดำ อันนี้ถั่วแปบ
ตัวแบบ
อันนี้ขนมหัวงอกเหรอ
อันนี้เป็นขนมต้มกันขนมต้มตัวนี้ครับมีไส้นะครับไส้มะพร้าวครับอันนี้เป็นขนมมันนะ
อ๋อมีไส้ ขนมมัน
ขนมมันอันนี้ขนมกล้วยครับ
อ๋อขนมกล้วย
ยายแกบดใส่เรียวบูบอยฮะ
อ๋อเสียนแดงเฮียดูบอย
นะอันนี้
สีขาวนี่มาจากอะไรอ่ะ
มันนะมันสำปะหลังอย่างเดียวครับ
มัน อ๋อมันสำปะหลัง
มันสำปะหลังมัน5 นาทีนะครับบ้านเราอีสานนะ
โอ้ อันนี้ยังจัดร้านยังไม่เสร็จเลยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้สาคูฮะอันนี้สาคูครับกินกับผักกับพริกอะไรกันครับ
สาคู อ๋อแต่ผัก
ใส่
แล้วผักอยู่ไหนผักยังไม่เอาลงมา
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่ถึงตลาด
อ๋อยังไม่ถึงตลาดแกเพิ่งจะจัดร้านอยู่ข้างทางนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวตามไปดูในตลาดด้วยอีกทีนึง นี่ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรข้าวเม่า
อันนั้นข้าวเม่าฮะ
อันนี้กอยเหรอ
อันนี้กลอยฮะอันนี้เปียกปูนครับ
เอากอยเขากินอย่างนี้เลยเหรอ
ก็แบบว่านึ่งกินเปล่าๆนี่แหละอาจารย์แล้วก็จะจิ้มกับน้ำตาลนะครับกินข้าวสาร
อ๋อ อ๋อกินน้ำตาล
ครับ
อ๋อ นี่เลย
กลอย ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะครับกลอยแบบว่า
อ๋อ
ช่วงหน้าเทศกาลบุญกับยาตากนะครับ
ปีนึงมีครั้งหนึ่งกอย
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง อันนี้กลอยฮะ
อ๋อ อันนี้ข้าวเม่า
อันนี้ข้าวเม่าครับ
ดูเขาเตรียมใส่ถุง ส่วนใหญ่ก็จะขายถุง20 20เหรอ
20ฮะทุกอย่างครับ
อ๋อ มันร้อนอยู่เลยเนาะ ช่วงนี้ร้อนมาก
เออ
นี่ แล้วจะดูลุงก็จะใส่หมวกแบบนี้ ไม่ใช่หมวกคาวบอยวันนี้มันคล้ายๆหมวก
เออ <laughs>
หมวกพระเจ้าอะไรนะ
พระเจ้าตากนะ
<laughs> พระเจ้าตากอะไรงั้นนะ
<laughs>
อันนี้ก็20
ครับผม
ชิ้นละ10 บาท ร้อนมากๆเลยนี่มีประโยชน์กับร่างกายทั้งนั้นเลย
นะขนมไทยโบราณเนี่ย อันนี้เป็นพืชตระกูลมันนะครับกลอย
กอยเนาะ นี่อันนี้เขาเรียกขนม
อันนี้ขนมตาลนะ
น้ำตาล ขนมตาล
เก็บลูกตาลมาจากลูกตาลสุก
ลูกตาลสุก
จ้างเขาเก็บมาให้เราก็มานวดมาขยี้นะครับเอาเนื้อมันมาทำ
โอ้ไปจ้างเขาเก็บแล้วก็ลุงเขาทำเองเลย
ครับผม
เนี่ยทุกอย่างในลุงเขาทำเองเนาะ แล้วป้ามีไหมป้ามีไหม
นี่ครับ
ป้าช่วย
ยายพาทำนั่นแหละครับ
อ๋อ ป้ายายพาทำ
ยาย ครับผมยายตอนนี้ยายทำขนมต่ออยู่บ้านนะ
โอ้ยาย
นี่ตามมาขายคนเดียวครับ
ตากับยายทำกันสองคน อ๋อยายแฟนแกก็ทำอยู่ที่บ้านต่อ แต่ว่าตัวเขาต้องมาขาย ที่ตลาดนัด ถนนคนเดินท่าพระเนาะ นี่
แง่ผมมันว่า
ไอ้รถไหน รถข้างหน้าเนี่ยพวกครับ รถตำรวจนี่ไหม นี่เลย โอ้ เขาเตรียมไว้ทำใส่ถุงไว้เนาะ เดี๋ยวเผื่อไปถึงก็เผื่อมีคนซื้อเนาะ
ครับผม เผื่อคนลุมมาซื้อแล้วมันทำไม่ทันนะครับ
ใช่ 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 นี่
แซ่บแต่เนี่ย
เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
ข้าวต้มโบราณ ขนมไทยโบราณ ข้าวต้มขนมตาล ข้าวเม่า ข้าวก่ำ
นี่ยังไม่ทันตั้งร้านแล้วคนมาเต็มแล้วนะ
มันสิเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ครับ ที่พ่อใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่
จักหน่อยก็ได้
จักหน่อยเนาะ
น้ำตาล
20 บาทคุณพ่อ
ครับ ขายถุงนะ